มันนี้ก็จะมาเก็บเห็ดเพื่อเด้อพี่น้องบีอรุณบ่เขามีดได้แกะเขามีแล้วมั้งแกะเขาก็บอกคือเก็บเคยเก็นนบป่ะมันกำลังงอนมันบ่กมัำลังออกพี่น้องเลยโอ้ดอกใหญ่กระดอกเลยเก็บเพ็รเพื่อเลขสี่บ่เก็บดูเก็บดูเก็บจังสี่บ่เออเน่นหน,นักนะมั้ ดอกอใหญ่ขนาดโอ้ม่เคยเก็บว่ะปลูกก็ไ่เคยปลูกครั้งแรก,กเลยในชีวิตเลย <C> e <ep le> พีนออ่น้องเอามีที่ให้มาปาดอ่ะไ่เคยเห็ดว่ะครั้งแรกในชีวิตเลยปลูกเห็ดเผือกปลูกง่ายอออก็ต้องออกก็กำงออกซุ่มนี่แตกข้าวแตกข้าวๆนี่แม่เน้นนี่แตกข้าวๆเต็มนี่นี่ก็แม่น,น,แ,มนแตกสะอินข้าวๆเน้นบัดนี้ โอ้ออกขัเลยกลังขังแหลกเลย,ปลเ,ลยเป็นนอเป็นนอเลยอสองไอ้นี่แดงเา็ดมันม,มีน้ำปลาด,ด้วยเรจะหัดอ่ะนะ แกอะไรเล่าเห็นไหมเปล่าเนี่นั่นแหละกินเพ็ดเพื่องกินเพ็ดเพื่องตัวน้อยมาทำไข่เป็ดเลยพี่น้องเลยหน่วยใหญ่หน่วยดีเก็บเพชรเพื่องอาทิตย์กวัวได้ใช้เวลาอาทิตย์กวัวปลูกเออเนี่ยนั่นแหละเขาเอา จริงเขเอาเขเห็ดลงงูอย่างบดปาดนั่นน่นะัเขาบีอร่อเนาะดึงเอาเบิ้หนามาลเนาะพอมันออกแลลวมันออกเองไ้เออนั่นน่ะเรลังแตกวะแตเนี่ลังแตกคือกนมาเปิดแปมไป แปลงตักำลังแก็อย่น้องเลยถหนานิดหน่อยฮดมนสียาหมดเลยดเห็ดเป็นตาฮดเนอะแต่สียาวหมดต้องเอาหนามดเอาหนามดล้มันสียาเลยก็ต้งแต่ต้องปล่อยเลยฮะเบิดหรือ